หัวข้อที่จะ มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของแถวคอย หรือที่เรียกว่า queue เนี่ยนะครับ มีดังต่อไปนี้ครับ เราจะเริ่มด้วยการนิยามว่าแถวคอยเป็น ที่เก็บข้อมูลที่มีลักษณะอย่างไร ตามด้วยการเขียนรายละเอียดของวิธีใช้ Interface Queue ว่าจะมีบริการอะไรให้เรียกใช้บ้าง การสร้างแถวคอย ด้วย Array ว่าสร้างอย่างไรจึงจะ ให้บริการ ทั้งในด้านเชิงเวลาและเนื้อที่ ที่อย่างมีประสิทธิภาพ และปิดท้ายด้วยการนำเสนอตัวอย่างการใช้แถวคอย อันจะมีปัญหาทางด้าน การนำแถวคอยไปใช้เป็นที่พักข้อมูล การนำแถวคอยไปช่วยในการเรียงลำดับข้อมูลที่เรียกว่าแบบฐาน การใช้แถวคอยในการค้นคำตอบ ในลักษณะที่เรียกว่าการค้นตามแนวกว้าง แล้วก็การหา วิถีสั้นสุด ก่อนที่เราจะลงลึกว่าแถวคอยมันมีโครงสร้างอย่างไรทำยังไงเนี่ยนะครับเรามาเริ่มดูกันก่อนครับว่าถ้าเรามีการเพิ่มมีการลบข้อมูลในแถวคอยเนี่ยนะครับมันมีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง ลักษณะการนำข้อมูลเข้าไปเพิ่มในแถวคอยกับลบข้อมูลออกจากแถวคอยเนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่เรียกว่า ข้อมูลไหน เข้าไปเก็บในแถวคอยก่อน ก็จะออกจากแถวคอยก่อน เรียกว่า first in first out อันไหนเข้าก่อนก็ออกก่อนความจริงอันนี้ก็จะเหมือนเหมือนกับแถวคอยที่เรา ใช้อยู่เป็นประจำนะครับเข้าแถวเพื่อรอซื้ออาหารนะครับเข้าแถวเพื่อจ่ายเงิน นะเข้าแถวเพื่อ รอรับบริการอะไรบางอย่าง ใครเข้าแถวก่อน ก็จะได้รับบริการก่อน แถวก็จะมีอยู่สองปลายนะครับ ปลายหนึ่งเรียกว่าท้ายแถว การเพิ่มข้อมูลเข้าไปก็เรียกว่า เอ็น คิว ก็จะเป็นการเพิ่มเข้าไปทางท้ายแถว ถ้าเราต้องการลบข้อมูลก็เรียกว่า ดี คิว ก็จะเป็นการลบข้อมูลตัวที่อยู่ที่หัวแถวออกไป สมมติเราเพิ่ม A นะครับ A ก็เข้าแถวนะเพิ่ม C ก็เข้าแถวต่อ B ก็เข้าแถวต่ออีก A อีกทีครั้งหนึ่งข้อมูลซ้ำก็ได้ไม่เป็นไรนะครับก็ต่อแถวเข้าไปเรื่อยๆถ้าถึงตรงนี้เราต้องอยากจะลบข้อมูลออก A ตัวแรกก็น่าจะถูกลบออก ถ้ามีการเพิ่มข้อมูลอีก x ตัวถัดไปก็อาจจะกระเถิบไปเป็นที่ว่างให้ นะครับ ลักษณะการเพิ่มการลบก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ต่อแถวต่อแถวนะครับ เข้าท้ายแถวออกหัวแถว เข้าท้ายแถวออกหัวแถว เหมือนแถวคอยที่เราใช้ใช้อยู่ ในชีวิตประจำวันเนี่ยครับ ก็มาเริ่มดูลักษณะการใช้งานของตัวแถวคอยครับ เราบรรยายตัวแถวคอยเนี่ยได้ด้วย interface ที่เรียกว่า queue โดย interface queue เนี่ยจะบังคับบริการหรือว่า method เนี่ยนะครับดังต่อไปนี้ เริ่มด้วย method มาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับที่เก็บข้อมูลนะครับ ก็คือถามว่า เป็นที่เก็บที่ว่างไหม is empty size นะครับ ถามจำนวนข้อมูลที่เก็บอยู่ในแถวคอย enqueue เป็นการเพิ่มข้อมูล e เข้าไปในแถวคอย peek เป็นการขอดูข้อมูลตัวที่อยู่ที่หัวแถว และก็ dequeue เป็นการลบข้อมูลออกจากแถวคอย ตัวที่อยู่ที่หัวแถว ก็เรามาดูลักษณะการใช้งานด้วยตัวอย่างนะครับ ในที่นี้ผมจะเขียนเป็นตัวอักษรแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่เป็นตัวอักษรที่ไม่ใช่ดอกจันเนี่ยคือการเพิ่มข้อมูลตัวนั้นเข้าไปในแถวคอยนะครับ อย่างเช่น A B C นี่ก็คือเพิ่ม A เพิ่ม B เพิ่ม C เมื่อไหร่เขียนว่าดอกจันแสดงว่า dequeue นะครับ การทำงานนี่จะเรียงจากซ้ายไปขวา แล้วเราจะมาดูกันครับว่า เรา dequeue แต่ละครั้งเนี่ยเราได้อะไรออกมา เราเริ่มด้วยการเพิ่ม A เข้าไปนะครับ ตามด้วยเพิ่ม B เพิ่ม C แล้วก็ขอลบ ลบนี่ก็ต้องลบจากหัวแถว เพราะฉะนั้นก็จะลบ ลบ A ออกมา ลบอีกครั้งหนึ่ง ก็ย่อมได้ B งวดนี้เพิ่ม D เข้าไป เพิ่ม E เข้าไป ลบอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องได้ตัวที่เราเข้าก่อนนะครับ เข้าก่อนสุดก็คือ C ที่ยังเหลืออยู่ ลบอีกครั้งหนึ่งก็ได้ D ลบอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องได้ E นะครับอันนี้คือธรรมชาติของการจัดเก็บข้อมูลในแถวคอย ก็จะเป็นดังนี้ เข้าก่อน ออกก่อน ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า first in first out บางคนก็เรียกเป็นคำย่อว่า FIFO นะครับ ถ้าเรามองดูเนี่ยนะครับ queue เนี่ย มันก็คล้ายๆกับ list แหละ นะครับ เพียงแต่ว่า มันจะเป็น list ประเภทที่ อนุญาตให้เราเพิ่มข้อมูลที่ปลายด้านหนึ่งของ list นะครับ แล้วก็ลบข้อมูลออกจากปลายอีกด้านหนึ่งของ list เพราะดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะนำ list มาใช้สร้าง queue ได้ง่ายๆเลย นะครับ แนวคิดนี้ก็จะดีมากตรงที่ว่านำสิ่งที่เรามีอยู่มาใช้ใหม่ได้ให้เกิดประโยชน์ ไม่ต้องเขียนใหม่หมด ก็มาดูตัวอย่างครับ ผมเขียนคลาสนะครับ ในที่นี้ให้ชื่อว่า array list queue implements queue เพราะฉะนั้นคลาสนี้เนี่ยชื่อก็จะบอกนะครับ มันเป็น queue ครับ แต่ภายในเนี่ยสร้างด้วย array list แน่นอนภายในก็จะมีเห็นไหมครับ เป็น private member นะครับ เป็นสมาชิกส่วนตัวภายในนะครับ ที่ให้ชื่อว่า list นะ แล้วเราก็สร้าง array list ตัวหนึ่งเนี่ยเก็บเอาไว้ จากนั้นเนี่ยสารพัดบริการนะครับ ที่เราให้อย่างเช่น is empty เราก็ผลักภาระไปถาม is empty ของ list แทน บริการ size นะครับ เราก็ไปถาม size ของ list แทนอีก บริการเพิ่มข้อมูล enqueue นะครับ เราก็ไปใช้ add ของ list นะในที่นี้ก็จะสังเกตว่าได้ตัดสินใจว่าการเพิ่มเนี่ยจะไปต่อท้าย list ซึ่งก็เป็นคำพูดเดียวกันนะครับ enqueue คือต่อท้าย queue นะครับ list เราเขียน add เฉยๆ ไม่ได้กำหนด index ไม่ได้กำหนดตำแหน่งนะครับ ก็เป็นการต่อท้าย list ตอนนี้การ peek การ peek แน่นอนครับ เราก็ต้อง peek ที่หัว list ก่อนอื่น เราก็ต้องตรวจสอบให้มั่นใจครับว่า list มันไม่ว่างนะครับ เพราะถ้า list ว่างแล้วมาเรียก peek เนี่ยก็ต้องมีผิดอะไรแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็จะโยน exception ไป แต่ถ้าไม่ว่างเราก็จะไปหยิบเอาตัวที่ศูนย์ของ list ซึ่งก็คือหัว list นั่นเอง หัว list ก็ในที่นี้ก็เทียบได้กับหัว queue และบริการของการลบข้อมูลนะครับ ก็ทำนองเดียวกันครับ ก่อนจะลบทิ้งนะครับ เราจะ peek มาเก็บไว้ในตัวแปรเก็บไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะได้คืนตัวแปรนั้นกลับไปนะครับ แล้วก็ลบตัวที่ศูนย์ทิ้งไป แล้วก็คืนตัวนั้นที่เราเพิ่งเก็บเอาไว้กลับไปให้ผู้ใช้นะเขียนออกแบบคลาสในทำนองนี้เนี่ยเราก็สามารถนำเอาสิ่งที่เราเคยมีอยู่มาใช้ใหม่ได้นะครับ ก็โดยสรุปเรา enqueue เพิ่มท้าย list นะครับ ก็ย่อมใช้เวลาคงตัวนะเพราะการต่อท้ายใน array list เนี่ยใช้เวลาคงตัว แต่ว่าน่าเสียดายตรงที่การ dequeue เนี่ยมันเป็นการลบที่หัว list การลบที่ array list ที่ตำแหน่งแรกเนี่ยจะเกิดการย้ายข้อมูลมโหฬารเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเสียเวลาเป็น big O n การสร้าง queue ด้วยการใช้ list แบบนี้ถึงแม้จะสะดวก ก็จะให้ประสิทธิภาพ ไม่ค่อยดีครับ ถ้าเราเปลี่ยนใจนะครับ แทนที่จะสร้าง queue ด้วย array list นะครับ เรามาสร้าง queue ด้วย linked list แน่นอนครับ การเลือกสร้าง queue ด้วย class linked list นะครับ ที่เราได้นำเสนอมาเนี่ยนะครับไอ้เจ้า class linked list เนี่ยจะเป็นรายการโยงประเภทที่มีทั้งโยงไปโยงกลับนะครับ โยงแบบวนด้วย แล้วก็มีปมหัวนะอันนี้ก็จะให้บริการที่ไม่ว่าจะเป็นการต่อท้ายต่อตัวแรกนะครับ มันเร็วดี ก็มาดูรายละเอียดครับ อันนี้ก็คือเราแสดงของเก่านะครับ ที่สร้าง queue ด้วย array list เราก็ค่อยๆเปลี่ยนก็แล้วกัน ก็เริ่มจากเปลี่ยนชื่อคลาสเป็น linked list queue นะครับ เปลี่ยนสมาชิกภายในที่เคย new array list ก็มาเป็น new linked list แทน ส่วนตรงจุดที่เรา add นะครับ ที่เป็นการต่อท้ายกับลบ ตัวแรกของ list เนี่ยนะครับ ก็ยังคงเหมือนเดิมได้ โดยที่การ enqueue เนี่ยคือการเพิ่มไว้ที่ท้าย list เนี่ยนะครับ เนื่องจาก list ของเราสร้างแบบ linked list ที่เป็นการวนกลับ circular นะครับ แบบวงวนเนี่ย แล้วก็มีโยงโยงไปโยงกลับด้วยเนี่ยนะครับทำให้การเพิ่มตัวท้ายเนี่ยกระทำได้ในเวลาคงตัว นอกจากนี้การลบตัวแรกนะครับ ลบตัวแรกของรายการเนี่ย ก็กระทำได้ในเวลาคงตัวเช่นกัน ก็เห็นได้ชัดครับว่าถ้าเราเลือกที่จะสร้าง queue ด้วย linked list เนี่ย ก็จะได้ queue ที่มีประสิทธิภาพกว่า queue ที่สร้างด้วย array list แต่ก็เห็นผลเสียเรื่องหนึ่งนะครับ จะเปลืองเนื้อที่หน่วยความจำมากพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเราโยงไปโยงกลับเป็น doubly linked list